สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์งามดีเปรมปรีชื่นชมต่างสุขสมนิยมยินดี สวัสดีปีใหม่ 2024 นะครับทุกท่านครับก็ขอให้แฟนเพจแฟนช่องมีความสุขมากๆในปีใหม่ปีนี้นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับหวังว่าปีหน้านะครับการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับจะดีขึ้นเข้าใจว่าปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆอย่างมัน อาจจะไม่เข้าทางเนาะนะครับบรรยากาศในการเชียร์มันก็อาจจะมีบางช่วงที่ ไม่ค่อย happy กันไปบ้างนะครับ ซึ่งในปี 2024 มันก็อาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นนะครับแต่ก็ ผมเชื่อว่ายังมีแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเยอะมากๆจริงๆก็คือแฟนเพจแฟนช่องทุกท่านนั่นแหละครับที่จะ support ทีมต่อไปนะครับแม้ว่า สถานการณ์ทีมเนี่ยอาจจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอย่างไรเราก็คาดหวังว่าในปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับ ในส่วนของการนำเสนอนะครับจากดูบอลกับแนทเราก็พยายามจะปรับเปลี่ยนนะครับให้มันดีที่สุดเสมอมานะครับพยายามจะพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆซึ่ง ผมก็เข้าใจจริงๆนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะที่จะทำให้ทุกท่านนะครับชอบในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับหรือว่าความเป็นตัวผม นะครับสำหรับท่านที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับตลอดปีที่ผ่านมาแล้วก็ หวังว่าจะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ต่อๆไปนะครับส่วนสำหรับท่านที่อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบดูบอลกับแนทนะครับหรือว่ายังรู้สึกว่าผม นำเสนอได้ไม่ดีพอนะครับส่วนนี้ก็ต้องขอกล่าวอภัยแล้วกันครับขออภัยแล้วก็ ผมก็จะเป็นตัวผมแบบนี้นะครับแล้วก็จะพยายามปรับเปลี่ยนให้ดีที่สุดเท่าที่จะ ทำได้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็เนื้อหาสาระต่างๆนะครับก็จะนำเสนอกันตลอดทั้งปี 2024 ที่กำลังจะมาถึงนะครับจะมีรายการใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับรวมถึงรายการข่าวหรือว่าเนื้อหาสาระต่างๆก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมยังไงก็ฝากติดตามดูบอลกับแนท ในปี 2024 ที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับแล้วก็ผมย้ำสำคัญที่สุดเลยว่า ดูบอลกับแนทจะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าไม่มีแฟนช่องแฟนเพจทุกท่านที่เปรียบเสมือน เจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็สนับสนุนกันเสมอมาเพราะว่าณตอนนี้นับตั้งแต่วันที่ เปิดช่องนะครับเราเดินทางมาสู่ปีที่ 7 แล้วสำหรับเพจมันคือปีที่ 8 แล้วนะครับถ้าเป็นอายุของคนก็คือเด็กที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับมันก็ต้องดีขึ้นเนาะแล้วมันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปก็คือเราก็จะรับฟังนะครับความเห็นของแฟนเพจแฟนช่องแม้ว่าบางความเห็นมันอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับอย่างไรก็ตามเราอยู่ในสังคมเดียวกัน ก็ รับในสิ่งที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็เชียร์ทีมไปด้วยกันต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนตลอดปี 2023 ตลอดมานะครับแล้วก็ปีใหม่แล้วนะครับปี 2024 นะครับหรือว่าปีพ.ศ. 2567 นะครับขอให้เป็นปีที่ดีของแฟนช่องแฟนเพจทุกคนขอให้แฟนช่องแฟนเพจทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับมีความสุขมากๆประสบความสำเร็จในชีวิตหรือว่าสิ่งที่คาดหวังเอาไว้นะครับ Happy New Year นะครับทุกท่านครับ